เธอยังอยู่ที่ใจ ใจเธออยู่ที่ใคร พอยิ่งมองยิ่งไกล fucking ไม่ใช่มาโบจะเก็บหรือตัดทิ้งไป ให้เธอตัดสินใจ เธออยากอยู่ที่ใดแต่เธอยังอยู่ในใจกู เอวเธอโยกย้ายร่างกายเธอก็อู แก้วลงมือซ้ายพางพายอะไรกับมูคำพูดมากมายแต่คนสุดท้ายไม่ใช่กู ฉันผู้โชคร้ายแทบตายแต่ต้องอยู่ ผลจากการวิจัยคือไม่มีที่ไป นึกถึงเธอที่ไรก็มีเพียงรูปไว้ให้ดู จะมองในทางที่ใดก็มีแต่เธอนี่ไง เปลี่ยนจากใจที่ตายเธอสร้างความหมายไว้ให้กู ต้องกลับมาฝันร้ายว่าตอนสุดท้ายเธอไม่อยู่ คิดถึงแทบตายแต่จะหายในที่สุดแม้จะเปลี่ยนไปแต่หัวใจ for you ฉันทำ for you
Uh, She leave me in my home. You know what it is, yeah, I'm alone. I'm stuck with you และยังคง ข้าวปลามันก็กินไม่ลง ถึงใจเธอจะไปอยู่อีกคน ความซื่อมันยังตรง ฉันจมในความมืดใจระบมอ่าเคยมีเธอ ก็คือความพิเศษ Bitch you wanna love me เธอรู้ว่าฉันมันเติร์กถ้าไม่รู้ว่าเขามา serve me babe แต่ไม่ได้พิกัดของเธอใช้ชีวิตไม่ต้องเสนอ ไม่มีเธอไม่มีเลยความวิเศษ I ain't kidding for my girl ใจมันลอยไปอยู่กับเธอและรักกับฉันก็กลายเป็นเธอที่เจ็บ เรื่องแย่ที่ฉันเผชิญมันไม่ได้เป็นความบังเอิญเพราะว่าเลือกเองที่จะเดินนี่ Listen to me my boo my bitch เอ้ยถ้าตั้งใจฟังจะได้ยิน my flow เอ้ย yeah you gotta give me a reason to เพราะว่าฉันมัน can't sleep เธอไม่คิดจะมาดูถึงไม่ใช่ในทีวีแต่ว่า you are princess และกำลังดีได้แค่ตอนที่ยัง feel เด็ก ไม่เคยจางหายคงไว้ในใจกู จนถึงตอนสุดท้ายผลของการวิจัยฉันต้องทำยังไงโอ้ I'm a V Z เธอคงกินดีอยู่ดี ฉันยังอยู่นี่ แต่รักยังไม่ถูกที่ เอ้ยถูกเวลา ทั้งที่อยู่กันมา ความสุขมีแต่ช่วยหยุดที่ใจดวงนี้หมดปัญญา
เธอยังอยู่ที่ใจ ใจเธออยู่ที่ใคร พอยิ่งมองยิ่งไกล fucking ไม่ใช่มาปูจะเก็บหรือตัดทิ้งไป ให้เธอตัดสินใจ เธออยากอยู่ที่ใดแต่เธอยังอยู่ในใจกู เอวเธอโยกย้ายร่างกายเธอก็อู แก้วลงมือซ้ายพางพายอะไรกับมือคำพูดมากมายแต่คนสุดท้ายไม่ใช่กู ฉันผู้โชคร้ายแทบตายแต่ต้องอยู่ ผลจากการวิจัยคือไม่มีที่ไป นึกถึงเธอที่ไรก็มีเพียงรูปไว้ให้ดู จะมองในทางที่ใดก็มีแต่เธอนี่ไง เปลี่ยนจากใจที่ตายเธอสร้างความหมายไว้ให้กู ต้องกลับมาฝันร้ายว่าตอนสุดท้ายเธอไม่อยู่คิดถึงแทบตายแต่จะหายในที่สุดแม้จะเปลี่ยนไปแต่หัวใจ for you ฉันทำ for you ใจใจเธออยู่ที่ใครพอยิ่งมองยิ่งไกล fucking ไม่ใช่มาจะเก็บหรือตัดทิ้งไปให้เธอตัดสินใจเธออยากอยู่ที่ใดแต่เธอยังอยู่ในใจกูเอวที่โยกย้ายร่างกายเธอกูอูย้อนแล้วมือซ้ายพางพายอะไรกู มากมันคนสุดท้ายไม่ใช่กูฉันผู้โชคร้ายแทบตายแต่ต้องอยู่พ้นจากกันไม่ได้เธอไม่มีที่ไปนึกถึงเธอที่ไรก็มีเพียงรูปไว้ให้ดูจะมองในทางที่ใดก็มีแต่เธอนี่ไงเปลี่ยนจากใจที่ตายจะสร้างความหมายไว้ให้ดูต้องกลับมาฝันร้ายเพราะสุดท้ายเธอไม่อยู่คิดถึงแทบตายแทบจะหายในที่สุดต้องเปลี่ยนไหมแต่ว่าใจฉัน for you.